กายภาพพหล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวจะมาแนะนำทุกท่านในการเลือกการประคบร้อนและประคบเย็นนะคะ หลายท่านนะคะคงสงสัยนะคะว่าเวลาที่เรามีอาการปวดนั้น เราควรจะเลือกใช้ประคบร้อนหรือประคบเย็นดีทำให้ทุกท่านไม่สามารถที่จะเลือกได้ ทีนี้วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะว่าปวดแบบไหนที่ใช้ร้อน ปวดแบบไหนที่ใช้เย็นนะคะ โดยอาการที่ปวดและต้องใช้เย็นนั้นก็จะมีอาการอักเสบร่วมด้วยนะคะ ก็คือจะมีอาการบวม แดง ร้อนนะคะ เป็นอาการของการอักเสบ ถ้าทุกท่านมีอาการปวดร่วมกับสามอาการนี้ แสดงว่าทุกท่านกำลังอักเสบอยู่ ให้ใช้วิธีการประคบเย็นนะคะ โดยการประคบเย็นนั้นทุกท่านสามารถใช้เจลประคบเย็นนะคะ ถุงสีฟ้าหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะ หรือจะทำน้ำแข็งแช่ตู้เย็นเองก็ได้ โดยการใช้น้ำแข็งนั้นใส่ถุงแล้วก็ห่อผ้า ประคบเป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ในบริเวณที่มีอาการอักเสบ โดยการประคบนะคะ ก็คือจะไม่ให้เย็นจัดจนเกินไปให้เย็นสบายนะคะ แล้วก็พอครบ สามสิบ นาทีก็สามารถที่จะเอาออกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับการประคบร้อน เราก็จะใช้ในกรณีที่ปวดแต่ไม่มีบวมแดงนะคะ ทีนี้ถ้าในการประคบร้อนนั้นส่วนมากจะใช้ในกรณีที่ปวดบ่าปวดหลัง ปวดเข่า ปวดมานานแล้วนะคะ ใช้วิธีการใช้กระเป๋าน้ำร้อนนะคะ แต่ทุกครั้งให้ห่อผ้าด้วย ถึงจะเรียกว่าการประคบร้อนก็จริง แต่ทุกท่านเวลาประคบร้อนให้มีความรู้สึกว่าอุ่นสบายนะคะ ใช้เวลาน้อยกว่าประคบเย็นนิดนึงนะคะ เป็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ